วันนี้นะคะมาเที่ยวร้าน Catwalk ค่ะที่จังหวัดสระบุรีค่ะ อำเภอพระพุทธบาทแล้วน้องแพร
ใช่ค่ะตำบลขุนโขง
อำเภอพระพุทธบาทค่ะสระบุรีนะคะมากับน้องแพรกับพี่พัดด้วยค่ะ น้องแพรกับพี่พัดก็เป็นพี่ของน้องนะคะ มีพี่อยู่สระบุรีนี่เอง พาน็อตมาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าที่นี่เขามีอะไรน่ารับประทานแล้วก็มีอะไรขึ้นชื่อนะคะ รู้สึกว่าเขาบอกว่า คิดถึงเค้กนะคะ ก็ให้มาที่ Catwalk เนี่ยแหละค่ะร้านนี้นะคะจะเป็นร้านที่เค้กอร่อยมากนะคะเราก็มาดูกันนะคะว่ามีเค้กอะไรบ้างเนาะ นี่มีพายบลูเบอร์รี่นะคะ ที่ ครัวซองพุดดิ้งค่ะ มีพายกล้วยหอมนะคะ มีบราวนี่ชีสค่ะเป็นอะไรที่แปลกมากเลยชีส top บนบราวนี่นะคะ แล้วก็บราวนี่ช็อกนะคะมีเค้กมะพร้าวค่ะแล้วก็มีเค้กช็อกโกแลตมีเค้กญี่ปุ่นนะคะตัวนี้เราสั่งด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูมีเค้กส้มนะคะเค้กนมเย็นนะคะ กล้วยหอมชีสค่ะ แล้วก็เค้กสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะคะเค้กชาไทยนะคะ นะคะแล้วก็มีคัพเค้กข้างล่างนะคะสำหรับเด็กๆนะคะท็อปปิ้งน่ารักน่ารักนะคะ Catwalk เขาจะมีโลโก้สวยๆน่ารักนะคะแล้วก็ ที่นั่งสะอาดสดใสนะคะใหม่เยี่ยมเลยนะคะ ใครสนใจก็ผ่าน สระบุรีนะคะเข้ามา ชิม รสชาติเค้กได้นะคะอยู่ในหมู่บ้านราชพฤกษ์ค่ะ โอเคเครื่องดื่มกับขนมมาส่งแล้วนะจ๊ะ รับประทานกันค่ะ
ขนมเรากลับไปแล้วเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ให้ก่อนนะคะ
น็อตน่ากินมากเลย
น้ำมะพร้าว ของอะไรนะคะ
นี่ค่ะพี่แพรสวัสดีค่ะ เห็นหน้าตัวจริงอันนี้ค่ะพี่พัดค่ะ สองคนนี้ available นะคะยังโสดค่ะ ยังโสดอ่ะ
ทำวอล์กทำวอล์กทำวอล์กไข่ทำวอล์กไข่น้องไข่
ขายเอาหลานมาขายค่ะขายหลาน เป็นหลานค่ะ ก็พี่น็อตนะคะพี่น็อตก็ยังโสดค่ะโสดมาหลายรอบแล้ว งานโฮมเมดนะคะอร่อยอร่อยค่ะ อันนี้เป็นชีสเค้กญี่ปุ่นนะคะนุ่มมากเลยค่ะ มีความนุ่มหอม เนียนมีความชีสชีสนิดๆ ตัวนี้ก็เป็นแบบบราวนี่ที่มีท็อปปิ้งเป็นชีสนะคะ เป็นชีสแข็งๆนิดนึง กินเค้กต้องค่อยๆกินค่ะ ถ้ากินเร็วมันจะหมด <laughs> กินเร็วมันจะหมดเร็วค่ะ โอเค ขอตัวขอตัวทานเค้กก่อนนะคะ มากับเด็กๆค่ะ ต้องเรียบร้อย <laughs> แบบอย่างที่สวยงาม โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยนะคะ บ๊ายบายกับผู้ชมจะมีหนุ่มๆนะคะ เขามาล้างจานกันค่ะ น่ารักจังเลยหนุ่มบ้านนี้ นะคะ ไม่ต้องให้ผู้หญิงล้างนะคะ <laughs> หนุ่มๆจะเป็นคนล้างจานค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ยังว่างนะคะ สองคนนี้ไม่แฟน ขายอีกแล้วค่ะ โอเค ไปแล้วไปแล้ว อันนี้พี่พัดนะคะ อันนั้นพี่น็อตนะคะ อันนั้นน้องน็อตค่ะ เปิดวางค่ะ